ฉันขอติดรถแกมาทำงานด้วยได้ปะรถแกมันรกมากเลยอะแล้วแกให้ฉันนั่งตรงไหนอะ
นั่งข้างหลังแทนแล้วกันนะ
ที่ก็แคบไม่รู้จะนั่งได้ไหมหัวหน้ามันให้ฉันทำโอทีถึงสามทุ่มแกรอฉันก่อนนะ
ให้นั่งรอแกทำโอทีเหรอ
ช่วงเนี้ยฉันเห็นฮันนี่ติดรถแกมาทำงานทุกวันเลย แกได้ค่าน้ำมันบ้างปะเนี่ย
ไม่เคยได้อะ
ก็แกอยากจะมารับฉันเองทำไมฉันต้องจ่ายด้วยล่ะ
บันทึกสำเร็จ สแกนหน้าเข้างานผ่านค่ะ
โอ้ ย เกือบแล้วไหมเรา เกือบสายไปละ ดีนะเนี่ยที่มาทัน ถ้ามาสายอีกทีเดียวเนี่ยโดนอีเมลแจ้งเตือนแน่เลยอะ เฮ้ย ปอ ได้ข่าวว่าแกเนี่ยย้ายบ้านอยู่ตรงซอยสิบถนนวงแหวนเหรอ
อืม ใช่ เพิ่งย้ายมาอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ดีเลย แล้ว แกขับผ่านซอยเจ็ดปะ
ก็ผ่านนะ ผ่านทุกวัน มีอะไรเหรอ
หุยดีเลยอะซอยเจ็ดเนี่ยบ้านฉันเองแสดงว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนาะ งั้นต่อไปเนี่ย ฉันขอติดรถแกมาทำงานด้วยได้ปะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ปกติฉันก็เห็นแกมาทำงานเองได้นี่
เฮ้ย แกแกรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยฉันลำบากมากเลยนะ ฉันเนี่ยต้องเรียกวินมอไซค์แล้วเรียกวินมอไซค์ไม่พอนะต้องไปต่อที่ป้ายรถเมล์นั่งรถเมล์มาต่อที่ออฟฟิศอีกโหแกคิดดูดิมันลำบากขนาดไหนอะ ขนาดวันเนี้ยยังมาสายเลยแกดูดิ ไหนๆเนี่ยบ้านเราก็อยู่ใกล้กันแล้วทางเดียวกันก็กลับด้วยกันดีกว่านะสะดวกกว่าด้วย งั้นเริ่มตั้งแต่เย็นนี้เลยละกันเย็นเนี้ยแกรอฉันเลิกงานด้วยนะ หกโมงแล้วเลิกงานละ ป่าปอกลับบ้านกันเถอะ
ฉันยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลยอะรอก่อนได้ปะ
โหวันนี้ฉันรีบอะงานเนี้ยค่อยมาทำพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้ พอดีว่าฉันมีนัดฉีดผิวที่คลินิกอะไปแกรีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันไปเร็ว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 ไป โอ้ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยปอ ทำไมของมันเต็มไปหมดเลยอะ รถแกมันรกมากเลยอะนี่แกไม่คิดจะเก็บหน่อยหรอแล้วแกให้ฉันนั่งตรงไหนอะ
พอดีฉันไปซื้อของให้ญาติมาน่ะ มันก็เลยรกแบบนี้แหละ เดี๋ยววันนี้แกนั่งข้างหลังแทนแล้วกันนะ
อ๋อเออเออ โอ๊ย เฮ้ย แล้วแล้วนี่มันอะไรเนี่ย เสื้อผ้าเหรอ
วันนี้ฉันต้องเอาเสื้อผ้าไปซักอ่ะเดี๋ยวแกไปนั่งอีกฝั่งแล้วกันนะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยนี่ทำไม ของแกมันเยอะแล้วมันก็รกไปหมดเลยเนี่ยปอ โอ๊ยที่ก็แคบไม่รู้จะนั่งได้ไหม เสื้อผ้าพวกเนี้ยทำไมแกไม่ซักตอนวันหยุดให้หมดล่ะปอ
ฮันนี่ หกโมงครึ่งแล้วนะแกเสร็จยังเนี่ย ฉันนั่งรอแกมานานแล้วนะเนี่ยฉันรีบด้วยอ่ะ
แกฉันลืมบอกอะวันเนี้ยหัวหน้ามันให้ฉันทำโอทีถึงสามทุ่มแกรอฉันก่อนนะ
ฮะ ที่ให้นั่งรอนี่คือให้นั่งรอแกทำโอทีเหรอ ตั้งสี่ชั่วโมงเลยนะ
ก็จะให้ทำไงได้ล่ะหัวหน้ามันจะเอางานวันนี้นี่นะนะแกรอฉันก่อนนะ
แต่ว่าฉันมีนัดกับญาติอ่ะฉันต้องเอาของไปให้ญาติแล้วก็ต้องไปร้านซักรีดด้วยไม่งั้นเนี่ยฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่แน่เลย
โอ้ปอ เอองั้นแกจะไปก็ไปแต่ว่าแกต้องกลับมารับฉันนะตอนสามทุ่ม แต่ถ้าแกไม่อยากขับรถไปมาเนี่ยแกก็รอที่เนี่ยแหละนะรอนี่แหละนะปอนะ
เออเออเออ ก็ได้งั้นฉันไปรอที่ห้องพักเบรกพนักงานนะ
อ้าว ปอ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังอ่ะ รอฮันนี่ทำโอที ฮันนี่บอกให้รออ่ะพอดีว่าติดรถมาด้วย
โห ทำโอทีเลิกดึกจะตาย นี่ฉันขอถามแกหน่อย ช่วงเนี้ยฉันเห็นฮันนี่ติดรถแกมาทำงานทุกวันเลย แกได้ค่าน้ำมันบ้างปะเนี่ย
อืม ไม่เคยได้อ่ะ
โห ไปรับไปส่งฟรีทุกวันเลยเหรอ นี่แม่พระเข้าสิงแกปะเนี่ย ทำงานก็เลิกไม่ตรงกัน ยังต้องมานั่งรอกันอีก ทำเหมือนแกเป็นคนขับรถเลย ไม่ไหวปะ งี้เวลาชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้กันพอดี ฉันว่าแกอะไม่จำเป็นต้องรอก็ได้นะปอ ก่อนหน้าเนี้ยที่แกจะย้ายบ้านมาเนี่ย ฉันเห็นฮันนี่ไปทำงานเองกลับบ้านเองทุกวัน ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย ฉันว่าตอนเนี้ยแกกลับบ้านก่อนเถอะปะ
มันจะดีเหรอ
ดีสิปะกลับกันเถอะ ไปเร็ว ปอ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 แกเห็นคลิปนี้ยังฮันนี่เอาไปลงกลุ่มบริษัท
ถ้าไม่ถ่ายให้ดูเนี่ยทุกคนจะเชื่อไหมว่ารถคันเนี่ยเป็นรถของคนที่สวยที่สุดในบริษัท ดูสภาพในรถสิทุกคน คือมันเกินคำบรรยายอะ่ะมันรกมาก ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นถุงอะไรไม่รู้เยอะแยะ ข้างหลังเนี่ยก็มีแต่เสื้อผ้าที่ไม่ได้ซัก แทบจะไม่มีที่นั่งอยู่ละ รถเนี่ยเน่ามาก แล้วดูสิเพื่อนอย่างฉันเนี่ยต้องมานั่งข้างหลังไม่ให้เกียรติเพื่อนเลย คงรำคาญอะที่ฉันติดรถมาทำงานทุกวัน แต่แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะ ในเมื่อบ้านเราอยู่ทางเดียวกัน นี่มันเรียกว่าไร้น้ำใจ
ฮันนี่
ปอ ทำไมเมื่อวานแกไม่รอรับฉันทั้งทั้งที่แกรู้ว่าฉันเลิกงานดึก แล้วเมื่อเช้าแกก็ไม่มารับฉัน ทำให้วันนี้ฉันมาสายตอนนี้ฉันโดนอีเมลแจ้งเตือนแล้วเนี่ย
แล้วมันเรื่องอะไรที่ปอจะต้องขับรถไปรับไปส่งแกด้วย ปอไม่ใช่คนขับรถของแกนะ อีกอย่างถ้าเมื่อวานปอจะกลับก่อนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ส่วนตอนเช้าที่แกมาสายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแกไม่รับผิดชอบตัวเองมากกว่า
มาเสลออะไร เรื่องของแกเหรอฮะ นี่พวกแกใช่ไหมที่เป็นคนบอกให้ปอทิ้งฉันไว้ที่ออฟฟิศอะ
พอเถอะฮันนี่ แกไม่มีสิทธิ์มาวีนฉันหรือว่าใครทั้งนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยฉันมีน้ำใจไปรับไปส่งแกทุกวัน ค่าน้ำมันไม่เคยเก็บเลย พอฉันไม่รอแกกลับบ้านแค่วันเดียว แกถึงขั้นเอาคลิปฉันไปโพสต์ประจานในกลุ่มบริษัทเลยเหรอ
คลิป นี่แก เห็นคลิปแล้วเหรอ
แกตกใจเหรอ แกอุตส่าห์บล็อกไม่ให้ฉันเห็นคลิปนั้น แต่ก็มีคนเอาคลิปให้ฉันดูอยู่ดี ฉันถึงได้รู้ไง ว่าแกพูดใส่ร้ายฉันว่ายังไงบ้าง
ฉันไม่ได้ใส่ร้าย ฉันก็พูดตามที่ฉันเห็น ถ้าแกอยากให้ฉันลบคลิปเนี่ย แกก็ไปรับไปส่งฉันทุกวันสิ
นี่แกยังมาบังคับฉันอีกเหรอ รถก็รถฉัน ที่ผ่านมาตอนที่ฉันไม่ได้อยู่แถวบ้านแกเนี่ย แกก็ยังเดินทางมาเองได้นี่ ตอนนี้ทำไมเดินทางเองไม่ได้แล้วล่ะ หรือว่าแกพึ่งฉันจนเคยชินไปละ ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่มารับมาส่งแกแล้ว และแกก็จ่ายค่าน้ำมันที่ผ่านมามาให้ฉันด้วย
ค่าน้ำมันแหละ งงไม่รู้เรื่อง ก็แกอยากจะมารับฉันเองทำไมฉันต้องจ่ายด้วยล่ะ
จะไม่จ่ายก็ได้นะ เพราะว่าฉันเนี่ยส่งคลิปที่แกแอบถ่ายในรถปอไปปรึกษากับทนายของบริษัทละ ทนายเขาบอกว่าสามารถฟ้องแกได้ เพราะแกเนี่ยทำให้ปอเสียหาย ปอเนี่ยจะได้รับเงินค่าฟ้องมากกว่าค่าน้ำมันอีก
เออฉันลืมบอกไปเลย เมื่อกี้ฉันบังเอิญเจอ เอช อาร์ ที่หน้าบริษัท เขาบอกให้แกไปพบที่ห้อง เห็นว่ามีเรื่องจะคุยด้วย น่าจะเป็นเรื่องที่แกมาสาย แล้วคงมีเรื่องคลิปเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าครั้งเนี้ยแกจะโดนลดเงินเดือน หรือว่าโดนไล่ออกก็ไม่รู้นะ รีบไปสิ